ว่ามันตัว ชั่วขึ้นมาเนี่ยมันไปเห็นไหม
ครับ
กึบเข้าไปในชั่วหนึ่งชั่วสองชั่วสามไป มันไม่ได้สำนึกก็ให้มันรู้ไปสิ มันเตือนมันอย่างเงี้ย
ยกยกเลิกนัดไปแล้วครับเมื่อกี้ครับ
เออ นะมันบัณฑิตเขาตัวเตือนตนใครจะพระอาจารย์จะไปพูดอย่างนี้ให้ ตลอดมันก็ไม่ได้มันต้องเตือนตนอย่างเงี้ยโอ้มันชั่วนะชั่วนะชั่วนะเอามันชั่วเข้าไปชั่วเข้าไปไหม สุขภาพมันก็เสื่อมปัญญามันก็สมองก็ฝ่อถดถอยลงไปสติปัญญาก็เสื่อม ก็ห่างออกจากคุณงามความดีอยู่เรื่อยๆเพราะว่าเมา ไม่มีสติเนี่ยมันยากที่จะเจริญนะชีวิตมันก็เสื่อมลงเสื่อมลงเสื่อมลง แต่คนเรามันผิดพลาดได้มันตั้งตนรู้รู้ว่าผิดแล้วตั้งต้นใหม่พระเจ้าบอกว่าคนฉลาด เรียกว่าบัณฑิต เพราะนั้นพระเจ้าจึงบอกว่าอัตนาโจทยัตตานัง บัณฑิตย่อมเตือนตน ดีที่สุดการฝึกสมาธิเนี่ยก็คือให้มีสติตัวเตือน แล้วใครจะไปรู้ว่า เราคิดชั่วตอนไหนเราขี้เกียจตอนไหน ถ้าเราไม่เตือนตนน่ะใครจะมาเตือนครูบาอาจารย์เขาเตือนไม่ได้ตลอดหรอก นะ แม้แต่ห้อยพระอยู่หลวงพ่อเขาไปบอกเอ้ยมึงอย่าแล้วมันไม่ได้หลวงพ่อเป็นพระเครื่อง ถ้าหลวงพ่อนี่เอาไปแขวนหลวงพ่อนี่ยังเตือนได้ แต่หลวงพ่อนี่ต้องเปลืองอาหารหน่อยนะ เออ อันนี้แล้วปฏิบัติธรรมก็ให้สนุกอย่างนี้แหละ